สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาตามต่อนะครับกับสูตร ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ เป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่าง ก็คือสูตรนี้นะครับที่เราลงไว้งวดที่แล้วนะครับ เราคำนวณไว้ได้0369นะครับผลรางวัลที่ออกคือ64ตัวที่มาคือเลข6นะครับหลัก10สูตรนี้เคยลงเทียบชนให้ดูนะครับ งวดที่ลงเทียบชนก็คืองวดนี้นะครับงวดที่ผิด หลังจากที่ผิดนะครับก็เดินมาต่อเนื่องนะครับ งวดที่ผิดนะครับคืองวดนี้ ทั้งหมด11งวดนะครับ11งวดที่ผ่านมาจะมีผิด1งวด หลังจากที่ผิดก็เข้ามา4งวดติดนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับตอนท้ายเราค่อยมาดูนะครับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนี้มาจากไหนนะครับ งวดแรกนะครับ2บวก2บวก8เป็น12บวก6เป็น18ได้เลข8แล้วเพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น8 1 4 7 0 8 1 4 7ครับ4ตัว ผลรางวัลที่ออกคือ81นะครับตัวที่มาคือเลข1โทษทีครับเลข8นะครับหลัก10เราหาหลัก10นะครับ หลัก10ล่างนะครับ งวดที่2นะครับ1บวก1เป็น2บวก5เป็น7บวก6เป็น13ได้เลข3เพิ่มไปทีละ3แต้ม3 6 9 2นะครับออก97หลัก10คือเลข9งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น14บวก5เป็น19บวก6เป็น25ได้เลข5เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น5814ผลรางวัลที่ออกนะครับคือ81หลัก10นะครับคือเลข8งวดต่อมานะครับ1บวก1เป็น2บวก5เป็น7บวก6เป็น13ได้เลข3เพิ่มไปทีละ3แต้ม3 6 9 2ออก68นะครับ หลัก10คือเลข6งวดต่อมานะครับ8บวก8เป็น16บวก9เป็น25บวก6เป็น31ได้เลข1เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น1470ผลรางวัลที่ออกนะครับออก06หลัก10คือเลข0 งวดถัดมานะครับ6บวก6เป็น12บวก2เป็น14บวก6เป็น20ได้เลข0เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น0369ผลรางวัลที่ออกนะครับออก94หลัก10ล่างนะครับคือเลข9งวดต่อมานะครับ4บวก4เป็น8บวก3เป็น11บวก6เป็น17ได้เลข7เพิ่มไปทีละ3แต้ม7036งวดนี้ออก98ผิดนะครับ งวดต่อมานะครับ8บวก8เป็น16บวก9เป็น25บวก6อีกเป็น31ได้เลข1 1470นะครับเพิ่มไปทีละ3แต้ม ผลรางวัลที่ออกออก77นะครับงวดนี้ออก77หลัก10คือเลข7นะครับ งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น14บวก6เป็น20บวก6อีกเป็น26นะครับได้เลข6เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น6925ผลรางวัลที่ออกคือ22นะครับงวดนี้ตัวที่มานะครับคือเลข2หลัก10งวดต่อมานะครับ2บวก2เป็น4บวก9เป็น13บวก6เป็น19ได้เลข9เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น9258ผลรางวัลที่ออกคือ24นะครับ หลัก10นะครับคือเลข2งวดต่อมานะครับ4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น14 14บวก6เป็น20ได้เลข0เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น0369ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดที่ผ่านมาออก64หลัก10นะครับคือเลข6ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะมี หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างคือเลข4นะครับ ก็เป็น4บวก4แล้วก็บวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่1นะครับเลขท้ายครั้งที่1นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่1ออก625นะครับ625หลัก10เลขท้ายครั้งที่1คือเลข2แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ก็จะเป็น4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก6เป็น16ได้เลข6นะครับเพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น6 9 2 5จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ เป็น สูตรหลัก10ล่างนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับทั้งหมดเข้ามาก็11งวดนะครับผิด1งวด อนาคตจะเดินต่อหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอ ให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ